สวัสดีครับ วันนี้พบกับรายการ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ข่าว
ครับโอเคครับเดี๋ยวเปลี่ยนสคริปต์กันนะครับสวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วกับรายการนะครับอาริแฟนตาซีดราฟนะครับรายการที่จะทำให้การเล่น FantasyPremierLeague ของทุกๆคนเนี่ยสนุกตื่นเต้นยิ่งกว่าเดิมแน่นอนเรากลับมาแล้วนะครับในเทปนี้ห่างหายกันไปถึงสองสัปดาห์ด้วยกันนะครับเนื่องจากนะครับนักเตะเนี่ยติดช่วง FIFA Day กันนะครับผมก็ต้องไปรับใช้ชาติกันนะครับแต่ในอาทิตย์นี้กลับมาฟาดแข้งในช่วงสุดสัปดาห์ให้ทุกคนได้รับชมนะครับได้จัดทีมกันอย่างแน่นอนนะครับผม อี พี นี้นะครับเรามากันถึง game week ที่เก้าแล้วย้ำทุกเทปเลยใครนะครับที่เป็นผู้จัดการทีม FantasyPremierLeague แล้วเข้ามาดูคลิปนี้หรือว่าใครนะครับที่เป็นมือใหม่เนี่ยในเกมแฟนตาซีนะครับเข้ามาดูคลิปนี้แล้วเนี่ยคุณห้ามพลาดนะครับในการเข้าร่วมนะครับ Ari Football League นะครับเป็นลีก FantasyPremierLeague นะครับของทาง Ari Football เองนะครับใครที่ยังไม่จอยครับเข้ามาจอยลีกนะครับ Ari Football League กับเราได้แล้วนะครับที่รหัส สี่ ห้า แปด ยู หก เอช โดยภาษาอังกฤษนะครับเป็นตัวเล็กหมดเลยนะครับใครที่ยังไม่ได้เข้าร่วมนะครับต้องเข้าร่วมและจอยลีกมาสนุกกับเรานะครับผมบอกได้เลยเนี่ยว่าของรางวัลนะครับมีมูลค่ารวมสูงสุดถึง สามหมื่น กว่าบาทเลยนะครับผมรางวัลนะครับรางวัลผู้จัดการยอดเยี่ยมประจำเดือนเนี่ยผมจะย้ำข้อสำคัญเลยนะครับว่ารางวัลนี้เนี่ยเราจะสงวนสิทธิ์นะครับให้กับสมาชิกใน Ari Football League ที่เป็นอาริคลับเท่านั้นนะครับโอเคครับเข้าสู่เนื้อหาของเราครับโดยแขกรับเชิญนะครับใน อี พี นี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าเป็นผู้รักษาประตูนะครับเอ้ยยัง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 ไม่ถึง
อ๋อ
เฮ้ยเอ้ยแต่แป๊บนึงมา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 เลยก็ได้มาเลยก็ได้มามานั่งกับผมเลยดีกว่า
อ่ะ จัดไป
เนี่ยนะครับส่งตรงจากเมอร์ซี่ไซด์เลยนะครับผมโอ้สวัสดีได้ด้วยนะครับคนนี้นี่รู้วัฒนธรรมไทยเป็นอย่างดีนะครับมานะครับ
สวัสดีครับ
import มาจากเมอร์ซี่ไซด์กับอาริซงเบเกอร์นะครับโอ้เห็นเสื้อไหมอ่าโชว์ด้านหลังหน่อยสิโชว์ด้านหลังหน่อยสิอ่ะคุยไทยกันง่ายเลยในเนื้อหานะครับเราจะมาพูดกันถึงกลุ่มนักเตะเนี่ยที่ผมบอกได้เลยว่าซื้อวันนี้ดีวันหน้าด้วย
อืม
อ่ะการลงทุนนะครับใน FantasyPremierLeague เนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าคุณซื้อตัวแล้ว game week เดียวจบนะแล้วคุณไปเลือกตัวใหม่แต่นักเตะที่ซื้อเนี่ยอ่าอย่างน้อยเนี่ยมันต้องอยู่ไปเป็นสัปดาห์สองสัปดาห์เลยโอเคครับมากันที่นักเตะคนแรกเลยนะครับอาร์เซนอลส่งประกวดนะครับกับบูกาโยซาก้าคิดว่าคนนี้ผ่านไหม
ต้อง ครับ บูคาโยซาก้าผมคิดว่าตอนนี้เขาเจ็บอยู่
อ่า
อ่าหลังเกมทีมชาติก็คือมีชื่อติดทีมชาติไปแล้วแต่ว่าได้พักไปก็คือถอนตัวไปนั่นเองคิดว่าเกมกับเชลซีในสัปดาห์นี้มีโอกาสลงนะในเกมถัดๆไปของบูคาโยซาก้าเนี่ยเขาเป็นนักเตะคนหนึ่งที่
อ่า
มีโอกาสไม่ยิงก็แอสซิสต์เลย
ตัว key หลักเลยของทัพปืนให่ญ่โอ้ยแล้วสังเกตว่านัดถัดไปเนี่ย
ใช
game week สิบเนี่ยเขาเจอเชฟฟิลด์ด้วยนะ
อืมถือว่า
อ่าถ้าซื้อไว้เป็นไงคิดว่า work ไหมซื้อไว้
ผมคิดว่า work นะตัวนี้ผ่านครับบูคาโยซาก้า
อ่า จัดไปคนที่สองอาร์เซนอลเหมือนกันมาตินโอเดกาด
คนนี้ผมคิดว่าเป็นคนที่มี Impact ต่อเกมสูงคือถ้าวันไหนที่โอเดการ์ดเล่นดีทีมก็จะดีเลย
อ่า
ฟอร์มก็จะ
ฟอร์มก็จะใช้ไล่หน่อยใช่ไหม
ฟอร์มทีมก็จะฟอร์มทีมก็จะไม่โอเคหน่อยถ้าวันไหนโอเดการ์ดเล่นไม่ดีนะฮะ
อ่า
ก็มีมีในทีมไว้ก็ถือว่าโอเคนะ เป็นตัวยิงจุดโทษด้วย
อ่า
ไม่จ่ายก็ยิงบ้าง
อ่า
ผมคิดว่าคนนี้ก็ ก็ใช้ได้นะไปลองพิจารณาดู
อ่าผ่านไหม ผ่านไหมคนนี้โอเดกาด
ผ่านครับผ่าน
อ่าผ่านนะครับคนต่อไปจีจัดแน่นอนคนนี้
ของเวสต์แฮมยูไนเต็ด
ถูกต้องกับ
เป็นจาร์ลอตโบเว่น
โบ อ่าถูกแล้ว
อืมถูกแล้ว
ไม่ต้องเล่นแล้วถูกแล้วโดยจาร์ลอตโบเว่นเนี่ยสัปดาห์นี้ไปเยือนนะไปเยือนเจอกับสิงห์ผงาดแอสตันวิลล่าเนี่ย
ครับผม อืม
คิดว่าไงฮะในสัปดาห์นี้คิดว่าเขาจะผ่านไหม
สัปดาห์นี้ก่อนนะสัปดาห์นี้เนี่ยผมคิดว่าจาร์ลอตโบเว่นเนี่ยเป็นนักเตะที่ทะลุทะลวง
อ่า
แล้วแบ็คของแอสตันวิลล่าเนี่ยจอมบุกทั้งคู่เลยซ้ายขวา
อ่า
คือทั้งลูก้าดีนกับเอ่อแมตตี้แคช
โหลด ขึ้นสุดขึ้นสุดลงสุดกันหมดนะฮะ
ใช่แล้วและฝั่งขวาของเวสต์แฮมยูไนเต็ดเนี่ยเหมือนจะเป็นวลาดิเมียร์คูฟาวนัดที่แล้วเพิ่งแอสซิสต์มา
อ่าฟอร์มเพิ่งดีด้วยอ่า
ใส่ด้วย สองนัดติดด้วยแอสซิสต์ของคูฟาวเนี่ย
โอ้โห
แล้วก็ฝั่งขวา
แล้วโบเว่นก็ฝั่งเดียวกัน
ฝั่งเดียวกันซึ่ง มันก็จะทำให้การประสานงานของสองคนนี้ดู smooth มากยิ่งขึ้นเมื่อไปเจอกับทีมที่เกมรุกดุดันอย่างแอสตันวิลล่าฝั่งซ้ายเขาเนี่ยก็จะรุกแน่นอนส่วนฝั่งขวาเวสต์แฮมเนี่ย
อ่า อาจจะส่วนแบบ อืม
ก็จะรุกกลับเช่นกัน
ก็ ก็คือเกมเนี้ยตัดสินกันว่าใครพลาดมากกว่ากัน
ใช่เป็นเกมเปิด
ถ้าพลาดถ้าเวสต์แฮมพลาดน้อยกว่าแต่วิลล่าพลาดเยอะกว่าอาจจะเป็นช่องให้โบเว่นสอดขึ้นไปยิง
ใช่ ใช่ครับผม ผมคิดว่าจาร์ลอตโบเว่นเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่คุณควรเลือกไว้ในทีม
อ่าเพราะฉะนั้นคนนี้ผ่านครับ
ให้ผ่านครับผม
คนที่สี่แล้วผมบอกเลยว่าภายในนักเตะสี่คนนี้ที่ผมเลือกให้คุณเนี่ยอาจจะดูว่าเราให้ผ่านเยอะหน่อยแต่ผมบอกเลยว่าผลงานที่ผ่านๆมาสถิติมันชี้ให้เห็นนะครับว่าพวกเนี้ยดีจริงแน่นอนนั่นคือคาโอรุมิโตมะจากไบรตัน
อืม อื มคารุมิโตมะเหรอผมคิดว่า
ในวีคนี้มีทัศนะยังไง
ในช่วงเอ่อเกมก่อนเบรกทีมชาติของมิโตมะเนี่ยถือว่าทำผลงานได้โอเคนะ
มีได้ลูกยิงไอ้นี้ด้วยนะ Goal of the Month ด้วยนะครับผม
ใช่ มีทั้งยิง ทั้งแอสซิสต์แต่ว่าหลังเบรกทีมชาติมาเนี่ยเขาเจอแมนซีก่อนเลย
โอ้ของหนักเลยแล้วแมนซีแมนซีนัดล่าสุดเพิ่งแพ้มาใช่ไหม
ใช่เพิ่งแพ้มาแล้วซิตี้เนี่ย
อ่าเพิ่ง
ยังไม่เคยแพ้สี่นัดติดเพราะว่าสามนัดก่อนเนี่ย เอ่อไม่รวมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยบอลอังกฤษเขาแพ้รวดเลยนะ
โอ
แพ้นิ้วคาสเซิลในบอลถ้วย
อ่า
แพ้วูฟอ่าบอลลีก
อ่าแพ้วูฟอีก
แล้วก็มาแพ้ล่าสุดมาแพ้อาร์เซนอลนะฮะ
อ่า
ก็ ถ้าเจอไบรตันแพ้เนี่ยคงเป๊ปคง
ผมบอกเลยว่า
เดือดร้อนแน่นอน
แต่ระดับเป๊ปเนี่ยผมพูดได้เลยนะว่า คนนี้นี่ใครเจอก็ตึงผมบอกเลยไม่ว่าทีมเล็กทีมใหญ่เนี่ย
ใช่ แล้วคารูมิโตมะต้องไปดวลกับคายวอลเกอร์
โอ้โหเจอความเคี้ยวของวอลเกอร์อะยากนะแต่ถ้าใครที่จะเลือกเพื่อใช้ใน game week ที่เป็นสัปดาห์เนี้ยผมมองว่าอาจจะยังไม่ผ่าน
ครับ
แต่ถ้าลงทุนเพื่ออนาคตคนนี้ผ่านแน่นอนครับผมกับ
ครับผม
คารุมิโตมะครับ กรุ๊ปต่อไปนะครับอันนี้จะเป็นกรุ๊ปนักเตะที่ budget ต่ำลงมาหน่อยราคาเบาๆกระเป๋าหน่อยนักเตะคนแรกปืนโตเหมือนกัน
อืม
เบนไวท์จาก
เป็นไว้
อาร์เซนอล top สุดของแนวรับอ่ะคือทริปเปียแต่คนที่ตามทริปเปียจี้ตูดมาติดๆเลยเนี่ยจี้มาแบบโหไฟลนก้นเลยสี่คะแนนเท่านั้นห่างความห่างกันระหว่างทริปเปียเขาเนี่ยนั่นคือเบนไวท์นะ
ครับ แปลกใจนะ
อ่า เออดูชื่อแบบอ่าเพราะว่าในหน้าสื่อเนี่ยเราจะเห็นว่าเป็นซาลิบานะครับที่แบบว่าเออโผล่หน้าสื่อแต่ว่าท่านดูในคะแนนแฟนตาซีเนี่ยเบนไวท์นี่มาแบบเงียบๆแต่ว่าโอ้โหมาอันดับ
ถือว่าดูเงียบๆครับ
top เลย game week วันนี้คิดว่าเบนไวท์ได้ลงไหมฮะ game week เก้า
เบนไว้ผมคิดว่า เป็นตัวหลักเลยแหละ ในทางฝั่งแบ็คขวา
อ่า
แล้วก็คือเป็นคนหนึ่งที่รู้สึกว่า underrated มากๆ
อืม
เพราะว่านักเตะอย่างเบนไวท์เนี่ย ปกติเนี่ยเขาเล่นตำแหน่งเซนเตอร์มาก่อน
ครับผม
ตอนที่อาร์เตต้าซื้อเข้ามา แต่ว่าได้เล่นแบ็คขวา แล้วอยู่ทางฝั่งบุคาโยซาก้าเนี่ยเขาชอบ overlap ขึ้นไป assist อ่า
ครับอ่า
แล้วก็แมตช์ล่าสุดเนี่ยโหม่งทำประตูได้ด้วย
โอ้โห ไม่ธรรมดา
แล้วก็อาร์เซนอลเป็นอีกหนึ่งทีม แต่เป็นทีมเดียวเลยแหละ ที่เสียประตูน้อยที่สุดในลีกอยู่ตอนนี้นะฮะ
อ่า โห
ลองไปพิจารณากันดูครับสำหรับเบนไวท์
มีโอกาสนะครับผมสำหรับเบนไวท์ตัวนี้คิดว่าไง ผ่านไม่ผ่าน
ราคาถูกขนาดนี้ผมให้ผ่านครับนักเตะอาร์เซนอล
อ่า ครับ เบนไวท์ครับผม ตัวต่อไป ตัวนี้มาผมว่ามาแนวแนวเดียวกับมิโตมะเลย แต่ว่าถ้าอยากได้แบบ low budget นะ
อืม
budget ต่ำๆต้องตัวนี้เลยกับทาริกแลมตี้ หายไปนานนะ แต่ว่ากลับมาก็โอ้โห ฟอร์มดีเลยอะ
ก็ฟอร์มแมตช์ที่เขาลงแมตช์แรกก็เจอทีมคุณที่คุณใส่เสื้อเนี่ย
อุ้ย โอ้ยเจอ ก็อย่าพูดเลยดีกว่า
สองแอสซิสต์นะฮะ
ผมบอก <laughs> แมตช์นั้นอะลูกแรกครับ มาอย่างเหนือ ลูกที่เหลือมายังไง
แล้ว เอ้า
เป็นไงฮะแลมตี้คิดว่าเกม week นี้เขาว่าคุณว่าเขาจะได้ลงไหมแลมตี้
อืม ทาริกแลมตี้เนี่ย ผมคิดว่ามีโอกาสได้ลงสูงเพราะว่าเปอร์วิสเอสตูวิอาน
อ่า
week นี้ลงไม่ได้
อ่า
แต่ล่าสุดที่ก่อนหน้านี้โดนแอสตันวิลล่าถลุงไป
อ่ะก็ โอ้ยเอาซักเอาซักเก่งตัวไหนไว้ไปไม่เป็นเลย
ก่อนเจอลิเวอร์พูล อืมคิดว่าตาริกแลมตี้เนี่ย มีโอกาสลงสูง
อืมแต่ว่าคือผมมองครับมันเหมือนครับมิโตมะแหละ ถ้าอยากเก็บไว้เพื่ออนาคตนะครับ ผมว่าเป็น option ที่ดี แต่ด้วยความ week เนี่ยมันจะเสียดายตรงถ้า
เขาเรียกว่า
transfer ใน week นี้อะเนาะ
ครับ ยอมเจ็บนัดนี้เพื่อนัดต่อไป
อ่า อ่า เจ็บวันนี้เพื่อวันหน้าที่ดีกว่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
อ่า จริง
ตัวต่อไปเจอแอสตันวิลล่าเพราะมาจากขุนค้อนเหมือนโบเว่นเลย ตัวนี้ราคาย่อมเยาครับ
อืม
สี่จุดสอง เอ็มตัวนี้ครับเอ่ออัลฟองอาริโอลาจากเวสต์แฮมเนี่ยอ่าเป็นตัวที่เรามองว่าหลังๆเนี่ยเขามีโอกาสได้ลงให้กับเวสต์แฮมเยอะราคาไม่สูงด้วย
ต้องครับ ครับ ครับผม
แต่ในทัศนะของคุณเนี่ยกับเกม week นี้และถัดๆไปเนี่ยคิดว่าเขาผ่านไหมฮะ
สำหรับอัลฟองอาริโอล่าเนี่ย เราเราใช้เป็นประตูสำรองก่อนได้
อ่า
ในแมตช์ที่เจอเกมหนักๆ หรือว่าทีมใหญ่ๆเนี่ย อย่างเจอทีมเล็กอย่างนี้
อ่า
หรือว่าจะเจอแมตช์ที่ไม่หนักมากก็อัลฟองอาริโอล่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่เออสามารถเก็บ clean sheet ได้ในแมตช์ที่ไม่ใหญ่มากนะฮะ
อืม โอ้บางบางวันฟอร์มดีนี่มือปลาหมึกเลยนะนึบนับนุบนับเลยไม่ไม่ปล่อยผ่านเลยอะคุณสมบัติเขาเนี่ยผ่านพอที่จะได้เก็บไหมไหม
ใช่ มือปลาหมึกเลย week นี้เหรอ week นี้ผมคิดว่า
เจอวิลล่าเนี่ย
ยังไม่ผ่าน
อ่า week นี้ยังไม่ผ่านนะฮะ
week นี้ยังไม่ผ่าน แต่ว่า week ถัดไปเนี่ย นักเตะคนนี้ถือว่าเป็นอ่า
ถ้าเก็บไว้เป็นตัว spare ไว้สำรองไว้ก็น่าสนใจอยู่
สำคัญ สำคัญมากๆครับ
คนสุดท้ายเดี๋ยวผมบอกเลยคนสุดท้ายเนี่ยแต่ยากสุดนะ
อืม
เพราะว่านักเตะคนสุดท้ายเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นนักเตะที่ราคาเนี่ยแพงสุดใน FantasyPremierLeague รวมไปถึงเป็นนักเตะนะครับที่ที่ผ่านมาเนี่ยโกยแต้มกันแบบถล่มทลาย
อืม
สัปดาห์นี้และสัปดาห์หลังจากนี้เนี่ยบอกเลยว่าจะเป็นที่ถกเถียงในผู้จัดการทีมอย่างมากมายแน่นอนนะครับ นั่นคือเออร์ลิง บราวท์ ฮาแลนด์นะครับจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยนะครับผมบอกไว้ก่อนว่าด้วยเกม
ครับ
week นี้เนี่ยเขาเจอไบรตันแต่หลังจากนี้นะครับสี่จากห้าเกมเนี่ยเขาเจอแมนยูไนเต็ด
อืม อืม
เชลซี
เชลซี
ลิเวอร์พูลรวมไปถึงทีมที่ยังไม่เคยแพ้ใครอย่างท็อตแนมฮอสเปอร์เนี่ย
โห
อ่ะ ด้วยปัจจัยเหล่านี้เนี่ยคุณคิดว่าไงกับฮาแลนด์
ผมนะสำหรับส่วนตัวผมผม
อ่า
trade เขาออกไปแล้วจากทีมเออร์ลิงเบลฮาลันเนี่ย
อ่า มีมีมีความคิดอยากเอาเขาเข้ามาไหมหลังจากนี้
ก็
มีไหม
ผ่านพ้นห้านัดนี้ไปอาจจะคิดบ้างแต่ว่าด้วยความแพงของเขาเนี่ยแล้วก็ด้วยผลงานอ่าในทีมไม่มีเควินเดบรอยเนี่ยก็คือทำให้เขาเล่นยากมากขึ้นนั่นแหละ
อ่า อ่าในทีม อ่าเพราะว่าคนป้อนให้เขาไม่มีใช่ไหมป้อนให้เพราะป่กติฮาแลนด์เนี่ยพอมี
ใช
เค ดี บี เนี่ยโหเขาขากันเหลือเกินคนหนึ่ง่ป้อนคนหนึ่งยิงสบายเลย
ใช ใช่แต่ว่าผมเลือกเลือกใช้เป็นฮูเลียนอัลวาเรสมากกว่า
อ่า มีมีสาเหตุอะไรไหมที่คุณมองว่าคุณไม่เอาฮาแลนด์แล้วแต่คิดว่าจูเลียนจะ perform ได้ดีกว่า
หนึ่งความแพงของเออร์ลิงฮาลันด์ฮะเพราะว่าใช่
อ่าแพงสุดเลยนะ สิบสี่ เอ็มอ่ะ
เราสามารถไปเลือกนักเตะคนอื่นอย่างเออวัตกิน
อ่า อ่า เจ็ด เอ็ม เองวัตกิน
ใช
เจ็ด แปดเอ็ม
่
เอง
หรือว่ากองหน้าคนอื่นๆอ่าเชซุสก็กลับมาแล้วอ่าก็มีโอกาสยิงนะฮะ
อ่าเชซุส หรือดีไม่ดีอ่ะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด week นี้เจอใครนะอ่ามีฮอยลุนด้วยนะ
ฮอยลุนอ่าฮอยลุน ก็ก็เป็นนักเตะที่อ่าถือว่าทำฟอร์มได้น่าประทับใจนะฮะ
อ่าน่าประทับใจน่าสนใจเพราะและราคาก็เทียบว่าบอกได้เลยว่าครึ่งครึ่งกับฮาแลนด์เลยนะ
ก็ ฮาลันด์ เบาด้วยเอาไปเลือกนักเตะคนอื่นหรือว่ากองหลังที่มีโอกาสจะ clean sheet หรือว่า assist ได้
อาจจะไปลงทุนอ่าในมุมก็อ่ามุมคุณก็อาจจะมองว่า
ดีกว่านะ การลงทุนอ่ะ
ราคา สิบสี่ เอ็ม ของฮาแลนด์เนี่ยเอาไปลงทุนกับตำแหน่งอื่นที่คิดว่าอาจจะโกยแต้มได้มากกว่าคือกระจายกระจายเงินไปสู่ตัวอื่นๆเนาะ
แพง ใช่ฮะ กระจายความเสี่ยงแล้วเมื่อถึงช่วงเวลาที่มันเหมาะสมเนี่ย
อืม
ผมจะได้กลับมาเจอฮาลันด์อีกแน่นอน
ผ่านไม่ผ่าน
ไม่ผ่านครับสำหรับเออร์ลิงเบลฮาลันด์นะฮะต้อง
เพราะว่ามรสุมหนักเลย
ใช่ขออภัยแฟนซิตี้ด้วยนะฮะ
อ่าซิติเซนนะครับ สี่ห้า อาทิตย์นี้อาจจะไม่ต้องเสียใจนะครับกับการไม่มีฮาแลนด์แต่เมื่อถึงเวลาและจังหวะที่เหมาะสมเนี่ยผมบอกเลยว่าเออร์ลิงฮาแลนด์เขาจะกลับมาครอง
ฮาลันด์ ครับ
FantasyPremierLeague แน่นอน
ถูกต้อง
จัดไปครับผม หมดเวลาแล้วผู้จัดการผู้จัดการทีมรอแล้วเจอร์เกนคล็อป
เอ้า
waiting for you โอเค back home back home โอเค ส่งส่งเขากลับอังกฤษนะฮะเจอร์เกนคล็อปมารออยู่หน้าประตูแล้ว เป็นไงกันบ้างครับกับการพาอาริซงเบเกอร์ซึ่งตอนนี้กลับไปแล้วนะฮะวงเล็บว่าอาริซงปลอมนะ แนะนำมาเนี่ยผมมองว่าคุณลงทุนใน week นี้นะครับมันสามารถเป็นการลงทุนที่เรียกได้ว่าเป็นระยะยาวก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่เลือกนักเตะตามกลุ่มที่เราแนะนำเนี่ยคุณไม่ต้องเปลี่ยนนะครับใน week ถัดไปได้เลยเพราะว่าเราคัดกันมาแล้วเนี่ยว่าใน week ถัดไปเนี่ยเขามีโอกาสที่ดีนะครับที่จะทำแต้มให้กับเหล่าผู้จัดการทุกๆคนได้ใครที่มีไอเดียว่าเฮ้ยนอกเหนือจากที่เราพูดเนี่ยมีนักเตะที่คิดว่าลงทุนไว้วันนี้อาทิตย์หน้าเนี่ยเขาสามารถมีประโยชน์ต่อทีมสร้างคะแนนต่อทีมสามารถคอมเมนต์นะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับโดยแลกเปลี่ยนด้วยความสุภาพนะครับผมและก่อนที่ผมจะจากกันไปในเทปนี้เนี่ยเนี่ยนะครับมาอยู่กับผมเหมือนเดิมนี่ครับมูดริกเพิ่งยิงประตูด้วยนะชิลเวลซอนฮึงมินแมดิสันนี่ครับไคฮาแวร์ตซ์อย่างนี้หรือว่าเสื้อทีมใหญ่ๆนะครับเชลซีลิเวอร์พูลแมนซิตี้อาร์เซนอลนี่แบบที่ผมใส่นี่สวยๆนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างนี้ใครที่สนใจเสื้อเจอร์ซี่นะครับของทีมในพรีเมียร์ลีกเนี่ยสามารถเข้ามาเลือกดูและเลือกซื้อได้นะครับที่ร้าน Ari Football ทุกสาขานะครับและที่สำคัญใคร ที่ไม่สะดวกมาที่หน้าสาขาเนี่ย ผมบอกได้เลยว่าเรานะครับมีช่องทางออนไลน์ของเรา คลิกเข้าไปที่หน้าเว็บนะครับ arifootballstore dot com ใครที่ไม่สะดวกมาที่หน้าร้านนะครับ สามารถเข้าไปดูในช่องทางออนไลน์ของเรานะครับ มีให้เลือกจุใจพอๆกับที่หน้าร้านเรามีเลยครับผม เมื่อคุณซื้อเสื้อไปแล้วเนี่ย คุณจะไม่มีการ personalization นะครับ แบบนี้คุณไม่มีไม่ได้นะ เลือกซื้อเสื้อพรีเมียร์ลีกจาก Ari Football ทั้งทีแล้วนะครับ ก็จัดเต็มกันไปเลยนะครับกับการ personalization นะครับ นี่อย่างตัวนี้เนี่ย อันนี้นะครับคือเสื้ออาร์เซนอลชุดเยือนนะครับอ่าสีเขียวสวยๆอย่างนี้เลย และด้านหลังนี่สกรีนนักเตะนะครับพรีเซนเตอร์คนใหม่ค่ายเสือกระโดดอย่างพูม่านี่อย่างไคฮาแวร์ตเนี่ยนี่เราก็มีบริการ personalization นะครับ หรือว่าจะเป็นนี่ตัวจี๊ดจากตราไก่นะครับ อย่างนี้นะครับเจมส์แมดิสันนะครับนี่เราก็มีบริการ personalization นะครับ และความเดือดแบบนี้นะครับ กับเกม Fantasy Premier League เนี่ย จะไม่ได้มีแค่เทปนี้เท่านั้นนะครับ แต่เราจะเจอกันอีกในเทปหน้านะครับ กับรายการ Ari Fantasy Draft นะครับ รายการที่ทำให้การเล่น Fantasy Premier League ของทุกๆคนเนี่ย สนุกตื่นเต้นยิ่งกว่าเดิมแน่นอน เดี๋ยวอาทิตย์นี้ผมไปคัดตัวนักเตะก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ เอาเสื้อไปด้วยแล้วกันไปแล้ว